กลุ่มธุรกิจการศึกษา ปัจจุบัน สถาบันการศึกษาได้นำเทคโนโลยีเข้ามาประยุกต์ใช้กับการเรียนการสอน เพื่อให้เกิดประสิทธิภาพในการเรียนการสอนเพิ่มขึ้น เพื่อให้สามารถผลิตบุคลากรที่มีคุณภาพป้อนเข้าสู่ตลาดแรงงานได้อย่างต่อเนื่อง บริษัท TOT จำกัดมหาชน ได้นำเสนอ Solution ด้านไอทีต่างๆ เพื่อช่วยในการเสริมสร้างระบบการเรียนการสอนของสถาบันการศึกษาต่างๆ ให้เป็นสากลมากยิ่งขึ้น คำตอบของคุณคือเครือข่ายที่มีประสิทธิภาพมากที่สุด ด้วยบริการที่สามารถตอบสนองความต้องการได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ บริษัท TOT จำกัดมหาชน พร้อมมอบบริการจากเครือข่ายที่ใหญ่ที่สุด และทันสมัยที่สุดเพื่อธุรกิจของคุณ ดังนี้ หนึ่ง TOT Call Center Solution TOT Call Center Solution ช่วยให้สถาบันการศึกษาสามารถติดต่อสื่อสารผ่านระบบโทรศัพท์ได้รวดเร็ว ประหยัดค่าใช้จ่าย และให้คุณภาพเสียงคมชัด โดยเชื่อมต่อเข้ากับระบบเดิม หรือระบบใหม่ที่เป็น ไอ พี พี บี เอ็กซ์ ซึ่งสามารถเพิ่มและขยายบริการได้ตามความเหมาะสม อีกทั้งยังสามารถเชื่อมต่อกับเลขหมายพิเศษ สี่ หลัก ที่ได้รับอนุญาตจากกสทช ได้ นอกจากนี้ TOT ยังมี Solution ที่เหมาะสมสำหรับองค์กรที่ประสงค์จะใช้บริการ Outsource Contact Center ด้วย บริการที่โดดเด่นคือ TOT ซิป Trunk ยืดหยุ่นต่อสถานที่การใช้งานคุ้มค่ากว่า TOT Outsource Contact Center ทีมงานมืออาชีพพร้อมบริการ สอง TOT Networking Solution เครือข่ายของสถาบันการศึกษานั้นเปรียบเสมือนแกนหลักสำคัญ เพราะต้องรองรับการรับส่งข้อมูลจากทั้งบุคลากรทางการศึกษา รวมถึงนักศึกษาที่จะเข้ามาใช้เครือข่ายเดียวกัน ด้วยโครงข่ายชั้นนำที่มีเสถียรภาพสูง TOT Networking Solution จึงเหมาะสมสำหรับการเชื่อมต่อในทุกความเร็วที่เกิดขึ้น รองรับการใช้งานแบบ Dedicated Network และ วี พี เอ็น ที่มีหลายระดับความเร็วให้เลือก พร้อมมั่นใจกับการประกันคุณภาพด้วยข้อตกลง เอส แอล เอ บริการที่โดดเด่นคือ TOT เอ็ม พี แอล เอส วี พี เอ็น เชื่อมต่อพร้อมรับส่งข้อมูลในองค์กรทั้งสาขาและสำนักงานใหญ่ TOT Metroland โครงข่ายข้อมูลความเร็วสูงในเขตเมือง สาม TOT Mobility Solution TOT Mobility Solution ช่วยให้บุคลากรทางการศึกษาหรือนักศึกษา สามารถใช้อุปกรณ์พกพา Smart Device ต่างๆ เชื่อมต่อไปยังเซิร์ฟเวอร์ที่ศูนย์กลาง เพื่อเข้าถึงข้อมูลและบทเรียนต่างๆ ในรูปแบบของ Interactive ในลักษณะ วี พี เอ็น ได้สะดวก และปลอดภัยบนโครงข่าย TOT สาม จี นอกจากนี้ยังสามารถนำไปประยุกต์ใช้กับสำนักงานหรือวิทยาเขตที่อยู่นอกข่ายสาย เป็นแบบสำนักงานชั่วคราวได้ บริการที่โดดเด่นคือ TOT สาม จี วี พี เอ็น เชื่อมโยงสื่อสารไร้สายได้สะดวกรวดเร็วและปลอดภัย TOT สาม จี โทรศัพท์เคลื่อนที่ สาม จี เชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตความเร็วสูง TOT ไอ วี พี เอ็น ใช้งาน Access วี พี เอ็น และ Intranet ได้ทุกที่ทุกเวลา TOT แอล เอ็ม เอส ระบบการบริหารจัดการการเรียนการสอนผ่านเครือข่ายคอมพิวเตอร์และอินเทอร์เน็ต TOT e-Conference ประชุมทางไกลออนไลน์ ภาพ เสียง ข้อมูล ครบทุกการสื่อสาร สี่ TOT Business Continuity Solution เพื่อให้การบริการด้านอินเทอร์เน็ตเป็นไปอย่างราบรื่น ด้วย TOT ไอ ดี ซี หรือ TOT Internet Data Center ซึ่งมาพร้อมกับประโยชน์ต่างๆ มากมาย ทั้งในส่วนของการบริการรับฝากอุปกรณ์ด้านระบบ ไอ ซี ที ที่มีความสำคัญขององค์กรไว้ที่ศูนย์บริการของ TOT ไอ ดี ซี รวมไปถึงการรับฝากข้อมูลไว้บนเซิร์ฟเวอร์ของ TOT โดยมีทีมงานคอยดูแลตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เพื่อให้คุณอุ่นใจ หากเกิดเหตุไม่คาดฝันขึ้น แต่ก็ยังดำเนินงานได้อย่างต่อเนื่องไม่มีติดขัด บริการที่โดดเด่นคือ TOT ไอ ดี ซี รองรับความต้องการสร้างระบบงาน ไอ ที ให้กับองค์กรของคุณอย่างไร้ข้อจำกัด ห้า TOT Internet Solution อินเทอร์เน็ตนับเป็นสิ่งจำเป็นของสถาบันการศึกษาอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ เพื่อให้การใช้งานอินเทอร์เน็ตเป็นไปอย่างราบรื่นและไม่ติดขัด TOT จึงได้นำเสนอ Solution Leased Line Internet ที่สามารถรับประกันความเสถียรของการใช้งานแบนด์วิดต์อินเทอร์เน็ตได้อย่างเหนือชั้น บริการที่โดดเด่นคือ TOT Leased Line Internet บริการอินเทอร์เน็ตความเร็วสูงระดับองค์กรที่ปลอดภัย พร้อมรองรับการเชื่อมต่อด้วยโครงข่ายของ TOT เอ็ม พี แอล เอส ที่ครอบคลุมทั่วประเทศ TOT Cloud Connect บริหารจัดการระบบอินเทอร์เน็ตเต็มประสิทธิภาพ เมื่อองค์กรธุรกิจของคุณ พร้อมก้าวไปอีกขั้น พร้อมที่จะเป็นผู้นำมากกว่าเป็นผู้ตาม ประตูสู่ความสำเร็จจากบริษัท TOT จำกัดมหาชน ก็พร้อมตอบสนองอย่างเต็มประสิทธิภาพ เต็มร้อย